มาบัดนี้เบิ่งงัวงามที่
เลาะดีจังมึงอ่ะ
เท่าใด
สี่หมื่นสองครับ
อุ้ยลูกมันงามเนาะ เอาพี่น้องเด้อคลิปต่อไปเลยพี่น้องว่าที่นี่ มาเบิ่งงัวเลี้ยงเด้อแม่ลูกลูกแม่สี่สิบสอง โอ้ยบักใหญ่นึงพี่น้องครับ ลูกบักใดล่ะ
ครับ
ลูกบักใดนี่ใบหลอด
บอคู่กัน
บ่หูเนาะ ลูกมันงามพี่น้องเฉพาะลูกมันเท่าไหร่แยกบ่ เฉพาะลูกเท่าไหร่
แม่แม่ลูกสะพอสะพอสะพอลูกสองหมื่นครับ
ลูกนี่สองหมื่นที่เหลือเป็นราคาแม่
ครับ แม่มันสามหมื่นครับ
แม่สามหมื่นอ๋อถ้า
ถ้าถ้ายกครูจะถูกกว่า
ถ้ายกคู่ถูกกว่าโอ้ แม่เราเป็นแม่ แม่บอกเด้อพี่น้องลูก เขาเพิ่นประมาณสองบังนะมั้งนี่ลูกตัวที่สองเพิ่นเนาะแม่นบ่ อ่าเบิ่งเบิ่งเอาพี่น้องลูกสองหมื่นแม่สามสามหมื่น คือคือตัวนี้ ออกจำๆเลยครับ ใส่เบอร์มาใส่เบอร์มาโทรศัพท์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เก้าสองสอง
เก้าสองสอง
เก้าเก้าศูนย์สอง
เก้าเก้าศูนย์สอง เอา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 
เอา
โอ้โอ้เอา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 คุณ
เอาเอาให้ได้เลยบ่มึงอ่ะ
โอ้ เป็นการหน่วยหมอนั่นไว้โอ้ เขาท่าเขาท่าวะ
ของแท้ของแท้
ของแท้เล่นว่าคุณนะ ไปถ่ายออกอากาศไปได้เลยนะ ถือช่องถือแบนทันทีเลยนะ <laughs> ต้องต้องลบผมเคยปึ๊บ ลงปั๊บเหลืองแดงทันทีเลยมันบ่ให้ อ่ะเขาท่ามาพอแม่สุดยอดเลยเนาะ โอ้ ยอดสุดยอด ของ ของไอ้เขียวตัวนี้เราราคาเปิดเท่าไหร่
ไปสองห้า
ไต่สองหาวะ
สองสองหมื่นห้า
มันมันลูกอีหยังวะเนี่ยลูกเนี่ยเบิ่งบ่ออกวะ
จังหวะเลยมันหูกระทบเนี่ยเป็นลูกของ
ลูกมีชาติตระกูลอยู่เนาะตัวนี้สองหานะพี่น้องครับงามอยู่หอยเขียวเรา
ครับ
โอ้ยทำไมสมัยก่อนมัน เกือบห้าหมื่นหมดเลยเนาะสมัยมันตอนนี้มันเป็นราคาเนาะ
แม่นครับแม่น
ตอนนี้เหลือสองหมื่นห้าสีมันได้ทุกอย่างเลยพี่น้องสูงเมตร สี่สิบไปปลายคน สองห้าโอ้ พ่อไปเลี้ยงพี่น้องเด้อผู้ใดผู้ใดมีเงินมีทองตัวนี้อย่าฝ่าไปหาเฮ็ดอย่างอื่นซื้องวดเก็บไว้เนาะ เพราะมือสิไปจะโซ่มือเนาะเพราะว่าสิไปอยู่มันจะไปไทย สองหาตัวนี้พี่น้อง กล้องมันหย่อน เดี๋ยวมันเถอะก่อน มันหย่อนแสง บินออกมาทีมั้ง เอาไปทางคุณ ง่วยเขียวพี่น้องครับราศี สองห้าสูงเมตรสี่สิบบวกบวก น้ำลางง่วยอายุจักปีหรือ
งัวสีส้นสองปี
ที่ส้นสองเนาะโอ้ยไก่สิขึ้นที่ไก่สิสมไหนเนาะ เอา ไอ้เขียวใส่เบอร์ผมเร็วฝากเบอร์มาก่อนเร็วโทรศัพท์เพื่อพี่น้องสมานจะได้งวดไปนี่
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สองหกสอง
สองหกสอง
สองหาหนึ่งศูนย์
สองห้าหนึ่งศูนย์สองหมื่นหาต่อกันเอาอยู่คู่กับ
ต่อรองได้ครับ
โคมแม่เมื่อกี้น่ะอยู่คู่โคมแม่เมื่อกี้น่ะ เอา
ผมนี้ค่อยไปดูตอนนั้นมันร้องสี